ลุงสุริยานะครับ
ลุง คือ ยา
สวัสดีครับผมเปียกนิดเดียว
<laughs>
วันนี้ผมมางานบวชพี่ชายผมมาปลงผมนาค
เออ
ก็คอยติดตามกันนะครับว่า ความฮาจะบังเกิดหรือเปล่า
งงอีกยาวไปอีกไม่ทันอีก
ก็คอยติดตามกันนะครับว่าความฮาบังเกิดหรือเปล่านี่อันนี้ธีรยุทธ์บุคคลพลนี่นะครับ ดูนะครับนี่สายฮาสายฮานี่นายกิติ นี่กิตินะครับกิติบุญมา
กิติ บุญมาฉาย
แข้งหอยผู้ก็มีที่ร้านอ่ะ
มาได้มาอุดหนุนก็ได้ตลาดนันโพ มาหน่อยนะครับไม่พบเชื้อนะครับ
โรงพยาบาลไม่พบเชื้อครับ
แต่โรงพยาบาลนะเขา
ไปหาหมอแล้วไม่พบ
มา
มาพันนำทัวร์
มาเปิดหน่อย เปิดทัวร์หน่อย นี่เปียกนิดเดียวนะครับเปียกนิดเดียว เปียกนิดเดียว
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ห่า
เล่น
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดช่างลมนะครับ
ลงวัดปะเนี่ย
ชมรมไหนบอกชมรมนาเกลือไม่ใช่ชมรมกรุงเทพ
วัดช่องลมกรุงเทพนะครับ
เฮ้ย
ยุคอะไรของมึงวะ นี่เราอยู่วัดช่องลมนาเกลือนะครับ วันนี้เรากำลังจะมาร่วมพิธี งานอุปสมบทของนาย
ไป
นางอะไรสุริยา
ลุงสุริยานะครับ
ลุง คือยา
อะไรอ่ะ
ถ่ายแค่นี้ก็ตลก
นายสุริยานะครับนายสุริยาปทุมเกษรนะครับ
ยาสุริยา
อ๋อนายสุริยาปดานะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ไปดูบรรยากาศครับตามผมมาครับ ผมมานะครับพอดีผม ลูกพี่ผมเดินทางมาไกลด้วยนะครับนั่งเรือยอชต์มานะครับ เราเรือยอชต์ก่อน มึงนี่หาเรื่องกูโดนตบกันอยู่เรื่อยไอ้สัส เดี๋ยววันนี้จะมีการปลงผมนาคนะครับ ก็การอุปสมบทหมายถึง
การเข้าไปอยู่ในร่มกาสาวพัสเพื่อละทุกอย่างจากทางโลกนะครับ เพื่อเข้าสู่ทางธรรมเพื่อทำให้ แบบจิตใจสงบ การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นการ สมาธรรมอย่างหนึ่งนะครับ
พอหลังจาก โอ้ยไอ้เหี้ยนึกไม่ออก
สวัสดีครับ ตอนนี้พิธีกรเริ่มหลุดแล้วนะครับ ก็ผมก็จะพาไปชมบรรยากาศปลงผมกันนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ
ตัดไปดูภาพบรรยากาศการ ปลงผมนะครับ สวัสดีครับ ก็นี่ก็ หลังจากที่ดูบรรยากาศไปแล้วนะครับ ปลงผมนาคนะครับ วันนี้ ก็ขอฝาก คลิป อันนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมนะฝากติดตามด้วยนะครับ